สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง FC และทาง YouTube ครับ โอ้วันนี้ผมได้รถสภาพดีๆมาหนึ่งคันนะครับผม สภาพดีมากเลยขับยัน เหมือนรถบ้านเลยพี่น้อง คันนี้เป็นรถรับจ้างนะพี่น้องแต่ เจ้าของเก็บงานดีมากเลยพี่น้อง ช่วงล่างยางใหม่ซีเส้น นะครับ ช่วงล่างยางใหม่ซีเส้นนะครับคันนี้ รถวิ่ง 199,435 กิโล ไม่แน่ใจว่ากรอหรือไม่กรอนะพี่น้อง อันนี้ประทานโทษเด้อ แต่ว่ารถขับดีมากนะครับผม ช่วงล่างนี่บอกแน่นมากเลยนะพี่น้อง รถบ้านนี้อายแน่ๆเลยนะครับคันนี้ รถบ้านอายแน่ๆเลย ผมขับนะครับ เนี่ยเบาๆนะเหยียบแตะคันเร่งนิดเดียวนะครับพี่น้องโอ้วิ่งโฉดเลยพี่น้อง โอ้ราคาไม่ถึงแสนนะพี่น้องเด้อเนี่ยคันนี้ราคาไม่ถึงแสนครับพี่น้องครับ เป็นตัว E ภาษีก็ต่อไว้แล้ว68แอร์เย็นนะครับผมช่วงล่างนี่บอกแน่นปึ๊กเลยช่วงล่างยางใหม่ซีเส้นแบตเตอรี่ใหม่นะครับผม เดี๋ยวมันมีสีรอยข่วนอยู่นิดหน่อยเดี๋ยวจะเอาไปเก็บนะครับพี่น้องครับ โอ้สุดจัดนะพี่น้องคันนี้ นะครับได้ไปไม่ผิดหวังเลย นะครับ สุดยอดเลย รถคันนี้ใช้แต่91ประทานโทษ95นะครับผม สุดจัดเลย โอ้ทางนี้น้ำเยอะ ยางใหม่เลยนะพี่น้องนะครับผม ครับแต่งไว้ใช้งาน เจ้าของมีวิ่งวิ่งมีแต่104 105เลยนะพี่น้องนะ ครับคันนี้ เจ้าของไม่ขับรถเบานะ เหยียบ104 105เลยนะครับ รถถือว่าสุดยอดเลยนะพี่น้องโอ้ ยาวไปเลยพี่น้องเลยนะครับผม อันนี้นะครับเป็นรถปลดป้ายมาก่อนนะครับผม ตอนนี้เป็นรถบ้านเรียบร้อยนะครับ ไม่ถึงแสนหรอกพี่น้องนะครับผมคันนี้ ได้ไปไม่ผิดหวังหรอก ตอนนี้ผมอยู่สกลนครนะครับพี่น้องครับผม กำลังจะขึ้น ช่วง วาริชภูมิหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ นะครับผม เพราะตอนนี้มันจะผ่านเขาภูพานแล้วนะพี่น้อง นะครับมาตั้งแต่2 โมงเช้านะครับผม นะครับ พี่น้องอยู่คลิปผมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามทุกท่านเลยเด้อพี่น้องครับผม นี่นะครับ นะครับ วิ่ง 80 เองนะพี่น้องนะ บรรยากาศสองข้างทางก็โอเคนะครับ จะลังจะค่ำนะครับผม ข้างหน้าก็เป็นรถช่างนิวนะครับ มาด้วยกัน วันนี้ผมไม่มีลูกน้องขับนะครับ มาขับเอง จะไปเก็บสีเล็กน้อยนะครับผม พอดีลูกพี่บอกว่าให้เก็บสีเล็กน้อยนะครับผม ตรงสเกิร์ตด้านหน้านะครับผม ก็เลยจะเอาไปเก็บก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม เกียร์ออโต้นะพี่น้องนะครับ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน ผมคอนเฟิร์มเลยนะพี่น้องคันนี้ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ จวดจัดฟาดบึ้มครับพี่น้องครับ ถึงบ้านน่าจะประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มแล้วมั้งนี่ผมว่านี่ ต้องไปเอารถไปให้ช่างแนบด้วยนะครับผม ให้ช่างแนบเก็บสีตรงสเกิร์ตนิดหนึ่งนะครับผม ก็ โอ้ คันนี้ถ้าใส่สปอยเลอร์หลังเข้าไปนี่ โอ้ หรูเลยพี่น้องนี่ คันนี้ ไม่ต้องไปหารถแพงๆแล้วพี่น้อง รถขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วเนี่ยนะครับ สภาพดีด้วยนะครับคันนี้ จำๆเลยนะครับผม สีขาวด้วยนะครับคันนี้ อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เบิ่งคลิปผมแล้วนะครับผม มื้อนี้ผมก็มารับรถอยู่สกลนคร อำเภอวาริชภูมินะครับผม กำลังกลับนะครับ โอ้ รถสภาพดีพี่น้อง แต่งที่ใส่ชุดรองเท้า ชุดเท้า TRD ด้วยนะครับผม นะครับ สุดจัดเลยพี่น้อง อ่ะ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ไม่ถึงแสนแน่นอนครับ